สวัสดีค่ะ พบกับครูล่านะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ในหัวข้อเรื่อง Singular and Plural Noun คำนามเอกพจน์ และพหูพจน์ ไปดูกันเลยค่ะว่ามีรายละเอียดยังไงบ้าง ความหมายของคำนามเอกพจน์และพหูพจน์นะคะ คำนามเอกพจน์ก็คือคำนามที่นับได้มีจำนวนเพียงสิ่งเดียวนะคะ อย่างเช่น a shirt a banana an eraser an octopus ส่วนคำนามพหูพจน์นะคะ ก็คือคำนามที่นับได้เช่นกันค่ะ แต่ว่ามีจำนวนมากกว่า สอง สิ่งขึ้นไป อย่างเช่น two shirts three bananas ต่อไปเรามาดูกฎข้อแรกของการทำคำนามเอกพจน์ให้เป็นพหูพจน์กันเลยนะคะ กฎข้อแรกค่ะ คำนามทั่วไปเราสามารถเติม s ได้เลยนะคะ เพื่อแสดงความเป็นพหูพจน์นะคะ อย่างเช่น pencils kittens กฎข้อต่อไปนะคะ คำนามที่ลงท้ายด้วย f หรือ fe ให้เปลี่ยน f หรือ fe เป็น v ก่อน แล้วจึงเติม es นะคะ อย่างเช่นคำว่า a knife ลงท้ายด้วย fe เราก็เปลี่ยนให้เป็นตัว v ก่อนนะคะ แล้วจึงเติม es หรือว่าจะเป็นคำว่า a leaf ที่ลงท้ายด้วยตัว f นะคะ เราก็เปลี่ยนตัว f ให้เป็นตัว v แล้วจึงเติม es ค่ะ สำหรับกฎข้อต่อไปนะคะ คำนามที่ลงท้ายด้วยตัวอักษรต่อไปนี้นะคะ คือ s s s ch sh o x แล้วก็ z เราจะต้องเติม es นะคะ อย่างเช่นคำว่า a sandwich เห็นไหมคะ sandwich ลงท้ายด้วยตัว ch เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเติม es ต่อท้ายค่ะ คำว่า mango นะคะ ลงท้ายด้วยตัว o เราก็เติม es นะคะ คำว่า dish ลงท้ายด้วย sh นะคะ เราก็ต้องเติม es นะคะ เพื่อแสดงความเป็นพหูพจน์ค่ะ แต่ทางนี้นะคะก็มีคำนามบางคำที่ลงท้ายด้วยตัว o แต่ถูกยกเว้นว่าไม่ต้องเติม es แต่ให้เติม s ได้เลยนะคะ อย่างเช่นคำว่า pianos photos videos zoos hippos เป็นต้นค่ะ ไปดูกฎข้อต่อไปกันเลยนะคะ คำนามที่ลงท้ายด้วยตัว y ให้เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es อย่างเช่น a candy ลงท้ายด้วยตัว y เราก็เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es นะคะ หรือว่าเป็น a butterfly ลงท้ายด้วยตัว y เช่นกันค่ะ เราก็เปลี่ยนให้เป็น i แล้วจึงเติม es นะคะ แต่มีข้อยกเว้นอีกแล้วค่ะนักเรียน ถ้าตัวอักษรที่อยู่หน้าตัว y เป็นสระนะคะ นักเรียนต้องเติม s ต่อท้ายนะคะ สระมีอะไรบ้างจำได้ไหมคะ a e i o u ห้าตัวนี้อยู่หน้าตัว y นักเรียนไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะคะ ให้เติม s ได้เลยค่ะ กฎข้อต่อไปนะคะนักเรียน คำนามบางคำเมื่อเป็นพหูพจน์จะเปลี่ยนรูปหรือเปลี่ยนสระภายในนะคะ อย่างเช่นคำว่า a man เมื่อเป็นพหูพจน์ก็คือ men a woman ก็เป็น woman a tooth กลายเป็น teeth a foot กลายเป็น feet A child กลายเป็น children เห็นไหมคะว่าสระภายในเขาเปลี่ยนไปนะคะ แล้วมาดูกฎข้อสุดท้ายกันนะคะคำนามที่ไม่เปลี่ยนรูปค่ะ ก็คือใช้รูปเดียวกันทั้งเอกพจน์และพหูพจน์เลยนะคะ อย่างเช่น a fish ปลาหนึ่งตัวค่ะ ถ้าเป็นปลาห้าตัวล่ะคะ five fish เห็นไหมคะ ไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการเพิ่มอะไรเลยค่ะ A sheep two sheep a deer four deer เห็นไหมคะ เขาคงรูปของเขาไว้ทั้งเอกพจน์และพหูพจน์เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน พอจะเข้าใจไหมคะ เดี๋ยวครูจะสรุปให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ การทำเอกพจน์ให้เป็นพหูพจน์ มีกฎต่างๆ ดังต่อไปนี้นะคะ ข้อหนึ่งค่ะ คำนามทั่วไปเราสามารถเติม s ต่อท้ายได้เลยนะคะ ข้อที่สอง คำนามที่ลงท้ายด้วย s ss ch sh o x แล้วก็ z ให้เราเติม es นะคะคำนามที่ลงท้ายด้วย y ให้เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es ค่ะ แต่ถ้าหน้า y เป็นสระเติม s ได้เลยนะคะ ข้อสี่ค่ะ คำนามที่ลงท้ายด้วย f หรือ fe ให้เปลี่ยนเป็น v แล้วเติม es นะคะ คำนามบางคำมีการเปลี่ยนรูป เปลี่ยนสระภายในนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ คำนามบางคำไม่เปลี่ยนรูปทั้งเอกพจน์และพหูพจน์เลยค่ะ ในส่วนของใบงานนะคะ ก็คือให้นักเรียนทำเอกพจน์ให้เป็นพหูพจน์ค่ะ โดยศึกษาจากกฎทั้งหกข้อที่ครูให้ไว้นะคะ แล้วนักเรียนก็เปลี่ยนให้เป็นพหูพจน์ตามกฎที่ให้ไว้ให้เรียบร้อย แล้วก็นำลงมาใส่ในช่องต่างๆ ทั้งหกช่องเลยนะคะ ให้ถูกต้องตามตัวอย่างที่คุณครูให้ไว้นะคะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ